ก็คือมนุษย์เนาะ มันก็ไม่ได้มีกันทุกคนนะคะ บางคนเนี่ยเงินร้อยแทบจะไม่ติดกระเป๋าก็มีเราก็เข้าใจขนาดเราทำงานมีเงินเดือนบางครั้งมันก็ยังไม่พอ อันนี้คือเข้าใจเลยว่าคนตกทุกข์ได้ยากอ่ะเขารู้สึกยังไงถ้าเราจะช่วยตรงนี้ค่ะก็เหมือนแบบ เหมือนโล่งเลยอะค่ะ ก็พอดีว่าได้รับแจ้งจากเพื่อนที่เป็นตำรวจอะค่ะเขาก็ตอนแรกไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะคะอยู่ข้างนอกเขาก็โทรมาบอกว่าเนี่ยมันมีเด็กตกรถพ่อแม่ลูก6คนน่าสงสาร เขาไม่มีเงินกินข้าวประมาณเนี้ยค่ะพอดีว่า ตำรวจเขาก็ถามมาว่าทำยังไงดี อยากช่วยบริจาคอะไรอยากช่วยเขาอะไรเงี้ยเขาบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวโอนเงินเพิ่มไปให้200ก่อนถ้ามันไม่พอไงก็ค่อยว่ากัน ก็ให้คุณตำรวจจัดการไปเลย ว่าจะบริหารจัดการยังไงถ้ามันไม่พอจริงๆเราก็ลองถามแม่ค้าใจดีแถวนั้นดูก็ได้ว่าเขาจะช่วยเหลือกันยังไง แต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆก็โทรกลับมาบอกนะ อันนี้คือเหตุการณ์ที่เราคุยโทรศัพท์กัน หลังจากนั้นคุณตำรวจก็พาไปที่ ร้านขายข้าวอะค่ะตรงหน้าสภ.ก็เห็นว่าไปคุยกับแม่ค้าแล้วแม่ค้าก็ไปเจอแม่ค้าใจดีด้วยก็เลย ทำอาหารให้เขากินนะคะ แล้วก็จะมี คนที่มากินอาหารแถวนั้นนะคะเขาก็ช่วยบริจาคมาคนละ20 30 40ก็มีแต่ก็เห็นว่ารวบรวมเงินได้รวมทั้งเงินเขาด้วยค่ะก็ได้อยู่ไม่ถึงพันละค่ะได้ประมาณ600-700แต่มันก็พอนะคะพอค่าโดยสารรถอยู่พอดีรวบรวมเงินได้ ก็เลยไปซื้อตั๋วให้ไปซื้อตั๋วรู้สึกจะประมาณ3ที่นั่งอะค่ะก็ให้เขานั่งด้วยกัน1ที่นั่งก็นั่ง2คนก็รู้สึกดีใจอะค่ะโล่งใจพอเขาโทรกลับมาเขาส่งข่าวมาว่าถึงบ้านแล้วก็รู้สึกโล่งใจดีใจด้วยอะค่ะ ก็คือมนุษย์เนาะ มันก็ไม่ได้มีกันทุกคนนะคะ บางคนเนี่ยเงินร้อยแทบจะไม่ติดกระเป๋าก็มีเราก็เข้าใจขนาดเราทำงานมีเงินเดือนบางครั้งมันก็ยังไม่พอ อันนี้คือเข้าใจเลยว่าคนตกทุกข์ได้ยากอ่ะเขารู้สึกยังไง